หล่อจัง
วะ
หน้าจังงางหล่ออะไรอย่างนี้ นักกอดอุ้ยน่าดูนะว้าวไม่ใช่ปากหวานประเดี๋ยวให้ป้าตีเฟร
สู้เขาอีหนู ว้า
ว่าถึงน้องไม่วันก็หันละพี่ได้ฟันก็บอกว่าตี
แป้งสู้เขาลูก แป้งอย่าไปยอม
ฟัน
แป้งเป็นนางโกงที่ดีมาเล่นถึงเนื้อถึงตัวหมด เฮ้ย แป้งอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้จุ๊ย
แป้งโอ้ย
มึงไม่จะว่า เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
ต้นทำไมไม่ใช้ไดเกียวทีดูทีล่ะ เหรอ
โลโล
ทำไม
นี่กูถามจริงๆเหอะมึงไม่ได้ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
3 ปีกว่า
ยกไม่เป็นเลยนะมึง
สาธุอย่าเพิ่งตกนะเดี๋ยวรำให้เก้ารอบนะปู่นะ
ถ้าฝนหยุดผมจะเอาอีแป้งทำเมีย
เฮ้ย
หยุดเลย
แหมมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หยุดปั๊บหรอก จ้างให้ก็ไม่เจ็บ เธอโยกอยู่ในฟอ
เฮ้ย
ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอ
แน่ เฮ้ย
ซ้ายขวาซ้ายเธออยากจะเซ็ตโยกอาหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวนะคงไม่เสียวถ้าผมรักเธอโยกอยู่ในฟอ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอ
แน่ วัยรุ่น
ซ้ายขวาซ้ายเธออยากจะเซ็ตโยกเอาหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวนะคงไม่เสียวถ้าผมรักแบบไหนเอ้าแบบไหนเอ้าแบบไหนถูกไหมพี่เจ้าหาว่าค่อยเท่าจังสันจังสี่แล้วเราไม่รู้เท่ามองไหนค่อยเท่ามองไหนนะตาก็สวยแถมยังเซ็กซี่รวมร่างกันดีกรี
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เกี่ยวเขา เอาละเสร็จกูละ
ทำไมไม่ชอบหรือยังไงเนี่ย ให้ใครคะป๋า ป๋าป๋าค่ะ คืนนี้ป๋ามากี่ทุ่มป๋าป๋า ขอนั่งให้คนได้ไหม ป๋าใจดี ยัดนมยัดนม
ยัดนมเลยยัดนมมึงมีนมให้ยัดเหรอ
กูยอมเลยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวปากก็มากระทืบหรอก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
เงินรางวัลที่ผมได้ทั้งหมดคืนนี้ไม่เอาไปไหนเอาไปเที่ยวอีแป้งหมดเลย
เฮ้ยไม่ต้องมาเที่ยวขอบคุณมาก จ้างให้
ก็ไม่เจ็บ
ก็ไม่ พี่ ลองจับฉันหน่อยได้นะ
อ้าว
จับฉันได้นะพี่
แล้วก็ไม่บอก
เอ้ย จับการจับนี่ก็ยกเว้น
เฮ้ย
สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น แล้วอย่าเอามือมาจับ จูบการจูบนี่ก็สำคัญ
เอา
ถ้าเธอนั้นอยากจูบฉันแล้วอย่าเอามือมาจับ ว้ายกอดการกอดนี่ก็จำกัด แล้วพอต้องปลดเข็มขัดต้องจับมันกัดให้ดี
ไอ้หยิกการหยิกก็ต้องหยิกเบาๆถ้าหากเราหยิกแรงๆฮะ